แกเลย บอกตาจันบอกตาเซบอกยายมีบอกทุกผู้คนละที่แกอยู่ในศาลไม่ใช่ว่าแกไม่บอก
ครับ
ถ้ามึงไปกูให้หมากัดมึงนะอ้าวเป็นอะไรจะให้หมากัดผมวะผมเลยว่า ให้หมากัดยังไงตายาย แกก็บอกว่ากูให้หมากัดแล้วมึงไม่ไปหากูแค่สี่ห้าวัน ผมยังขนดินอยู่ไม่ได้ไปจริงๆตาก็เลยบอก เดี๋ยวผมให้เสร็จก่อน ผมจะไปหาตา เอาถ้าเอาอย่างนี้เด้อแกว่า มึงฟังเอาเด้อ
อืม
แกบอกฟังฟังเอาที่เขียนไว้ด้วย ถ้ามึงตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้จำไว้ด้วย ให้ไปขึ้นบอร์ดอยู่ตรงที่
เล่าเราไปเรื่อยเลย
ลุงนิรนามกำลัง
เล่าให้ฟัง
อืม
จะมาเล่าความฝัน FC เด้อนี่กำลังพองวดที่แล้วเข้านะครับ
เล่าเล่าความฝันแล้วก็บอกพี่น้องทุกคนทุกคน
ครับ
เราจะบอกฝันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันดีครับฝันดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงนิรนามโอ้เสียงดังเสียงดัง
โอ้ระฆังขึ้นแล้วครับ
โอ้เสียงดัง
ระฆังระฆังลุงนิรนามนะครับ
ลุงนิรนาม
งวดที่แล้วเข้า
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับผม
โอ้งวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งตรงๆเลยเนาะ
ครับผม ตรงๆเลยครับผม
ครับ
งวดนี้ก็ฟันเลยใช่ไหม
ฝันแล้วครับฝันแล้วฝัน
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไปเล่าความฝัน
ไปวันนี้ไปจุดธูปก่อนเนาะ
ครับจะขอทูบ
จุดธูปบอกกล่าวตาเซอาจารย์ก่อน
บอกตาเซตาจันของเจ้าที่เจ้าทางของของยายมีก่อน
มือใหญ่
ครับผม
ครับครับครับจะบอก
ลุงนิรนามงวดที่แล้ว
ครับ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งไม่ต้องกลับได้ลอตเตอรี่อีกหลายใบนะลุงนิรนามเนี่ย
หกหนึ่ง
ครับผมครับผมได้ได้
ครับ
ครับไปเราไป
อันนี้ฟ้าเลือดลุงนี่นะกำลังเอ้อถอดรองเท้าเลยนะนี่
ถอดครับถอดถอดไม่ถอดไม่ได้ครับ
อ่ะ
เจ้าที่เจ้าทางแกแข็ง ต้องต้องขอเข้ามาแกต้องถอดรองเท้า
อืมได้ทั้งลอตเตอรี่ได้ทั้ง
ครับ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 
ได้เยอะนะครับลุงเรียนน้ำงวดที่แล้วเข้านะครับ
พอพอพอได้ครับพอได้
งวดที่ผ่านมานะคะเข้าเนาะค่ะ
ครับ
จะได้หนึ่งหก
ว่าว่าที่ผ่านมาหนึ่งหกหกหนึ่งใช่ไหมคะ
หกหกหนึ่งเลยครับหกหนึ่งตรงๆเลย
หกหนึ่งตรง
แล้วก็ลอตเตอรี่เยอะ
ครับ
ๆ ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับไม่ได้กลับผม
งวดนี้ฝันแล้วใช่ไหมคะ
ผมซื้อ ฝันแล้วเขียนขึ้นไว้แล้วก็ก็จะบอกพี่น้อง
อ๋อ
ทุกคนทุกคนบอกพี่น้องทางไกลบ้าง
ค่ะบอก FC ที่ติดตาม
เอ่อบอก FC ที่ติดตามด้วย
แนวทางลุงนิรนามนะคะ ความฝัน
ครับผมครับผมครับ
แต่ลุงนิรนามจัดจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนบอกค่ะ
ครับครับเก้าเก้าเก้าก่อนครับครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับผม
ค่ะเดี๋ยวรอ
นะครับกำลังทำพิธีไหว้กันนะ
มามาอ่าอ่าพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝันอะไรนะครับผมลุงนิรนามความฝัน
งวดนี้บ่ฝันว่าแก ไปเล่าไปพูดให้ฟัง
ครับ
ตาจัน
แต่จันไปเล่าไปพูดให้ฟังครับ
ไปเล่าไปพูดให้ฟังไปนั่งร้านผม มึงอยู่ยังไง ทุกวันนี้โอ้ผมก็อยู่เรื่อยๆของผมแหล้ววะ
อืม
อยู่เรื่อยๆอ้าวอยู่ทำไมมึงไม่ออกไปที่ศาลบ้างโอ้ผมออกไปทุกวัน แต่ผมไม่ได้ออกไปแค่วันสองวันก็จะถามหาผมทำไม ก็เลยบอกเลยบอกโอ้ยายผมไปทำไมบ่อยจังเลย
ครับ
ถ้าจะให้ผมก็ ให้ผมอยู่ในบ้านก็ได้ แกไปนำถามอยู่ที่บ้านว่ายังไงนี่แกไปเด้อแกว่า ครับครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปตอนเช้าผมก็มาเลย มาที่ศาลบอก อะไรบอกมึงเคยเขียนเคยขึ้นละแกก็บอก
อืม
ผมก็เลยขึ้นตื่นเช้าเช้ามาผมก็เลยมาเขียนไว้เลย เขียนไว้อยู่ตรงที่บอสที่เขาเคยเขียนหวยก็เลยผมก็เลยเขียนไว้ให้พี่น้องดูทุกคน แล้วแต่พี่น้องจะชอบหรือไม่ชอบ ผมก็เลยเขียนไว้ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าพี่
ศูนย์ห้าเก้า
ครับศูนย์ห้าเก้ากับ
น้อง
กับหกเจ็ดล่างแกให้หกเจ็ด
หกเจ็ดล่าง
เดี๋ยวให้ให้ลุงเขียนให้ใหม่หน่อยครับ
เขียนให้ใหม่บอก
ครับเขียนใส่กระดาษให้ดูชัดๆ
อ๋อมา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 ปากกาครับปากกาปากกา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อ่ะได้แล้วครับอ่ะเอาเอาลายเป้เขียนเลย
ตัวเรือ
ลุงนิรนามเนาะค่ะเนาะ
ลุงนิรนามนะครับฟันแม่น
ครับ
ศูนย์ห้าเก้ากับหกเจ็ดบ่ลุงนิรนาม
ฉายานี่
ครับครับครับ
ลุงเพิ่นบอกให้มาเขียนขึ้นกระดาษขึ้นบอร์ดไว้ให้เลยติค่ะ
ครับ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 เขียนกระดาษขึ้นเลย
โอ้ยใหญ่ๆเลย
นี่เติบแล้วครับเนี่ย
อืม
ในเติบแล้ว
เอา
เออ เอาไล่เป้นั่น
อืม
อะไรปี้เนาะ
อืม งวดที่แล้วหกหนึ่งไม่ต้องกลับ
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้ากับหกเจ็ด
ครับ หกเจ็ด
เลขลุงนิรนามปกติ
ครับ
ตัวเดียวโลโลไม่ต้องกลับอีกนะมันซื้อเลขแล้วปกติ
หกเจ็ดนี่แหละครับมาในตอนมาในผมผมก็เลยเขียนสองตัวไว้ด้วย
ไอ
เขียนสองตัวห้าเก้า
อ๋อตัดสองตัว
อย่างนี้ ครับตัดสองตัว ตัดสองตัวอ่าตัดสองตัว
ศูนย์ห้าเก้าเนาะ หาศูนย์คือบ่ตัดในลุงนิรนามจ้ะ
อันตัวนี้เพิ่นบอก ผมว่าแล้วแต่พี่น้อง
โอ
เพิ่นสิ
สิตัดเอา
้
ไปตัดเอาเอง
อืม
ตัดเอาเองเนาะ
ครับ
ครับตัดเอาเอง
ค่ะเนาะ อืมเอาพี่น้อง
มันนี่เพิ่นก็เลย
อันนี้คือลุง
เพิ่นเพิ่นให้ผมตัดออกแต่หาเก้าครับผม
อืม
เพิ่นบอกให้ให้ให้
เพิ่นบอกให้ตัดแต่
ให้
ให้ตัด
หาเก่า
ให้เขียนแต่ครับ
ซ้ำนี่
อืม
เพิ่นเพิ่นให้เขียนว่าศูนย์ห้าเก้า
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เขียนตามปู
ครับเขียนตามเพิ่นบอก
เขียนตามตา
ครับ ตามตามบอก
บอกเนาะ แต่ FC ก็ไปตัดศูนย์ห้าศูนย์เก้าด้วยก็ได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ตัดเอาเองห้าเก้าแกบอกว่าถ้าเขียนให้พี่น้องก็ห้าเก้าแกบอก
เพิ่นมาบอกคืองวดที่แล้วเลยบ่ลุงนิรนามนี่
ครับผมมาบอกคือคือคืองวดที่แล้วล่ะครับ
คืองวดที่แล้วเลย ครับ
แกไปบอกผมก็คือทุกงวด ทุกงวดด้นๆแกสิไปตาม
บอกคืองวดเลย
ผมหอดบ้านเลย
ครับ วงกลมให้คืองวดที่แล้วเบิ่งบ่มักตัวใดเออมักตัวใด
วงกลมบ่
อ้าว
ครับ
วงกลม
งวดที่แล้ววงกลมให้หกหนึ่ง
ครับวงกลมใหม่หกหนึ่ง
ครับ งวดนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งลุงนิรนามสิวงกลมให้ตัวใด
ตัวนี้ครับ
ห้า
ห้าเก้า
เก้า
ห้าเก้า
วงกลมให้หาเก่าเลย
ผมให้หาเก้าเลยครับ
ครับ
ให้วงกลมให้หาเก้าเลยครับผม
เพิ่นบอกเสียงดังบ่งวนี่
บอกเสียงดังครับ
เพิ่นบอกวางได้
ว่าอย่างไรดังๆ
เสียงดัง
เขาว่าอย่างไร
ว่าศูนย์ห้าเก้า
โอ้
เอาลงเสียงดัง
ครับเพิ่นบอกซ้ำนี่บอกในหูหูเลยครับ
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้า
ห้องใส่หัว
ครับบุคือสุดเทือเพิ่นไปกระซิบ
อืมอันนี้ไปบอกนะ
ครับไปบอกดัง
ตะโกน
ตาเซและตาจันครับเลย
ตาจันครับ
ตาจันเนาะ
ครับ
ห้องบอก
ตะโกนบอก
ตาจัไปบอก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าเลยเพิ่นบอกครับ
มั่นใจแฮงเนาะ
ครับ
หันมาทางนี้นะครับ
ครับครับครับผม
อ๋อพี่น้อง
ฟังน้ำเสียงเลยคือสิมันใจก็งวดที่แล้วเด้เนี่ย
ใจนี่เสียง
เออเนาะแต่ว่าน้ำเสียงงวดนี้โอ้ดังแห้ง
ห้าเก้า
หัวหันเราไปกระซิบบอกหกหนึ่ง
หกหนึ่งค่อย
อันนี้ไปห้องบอกแห้ง
ๆสุดนี่ไปบอกศูนย์ห้าเก้า
บอกอันอันเจ็ดหกเด็กอันลุงนี่ละนะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดเพิ่นเพิ่นก็ไม่บอกคือกัน
เพิ่นเพิ่นเว้าแห้งบ่ค่ะ
เพิ่นบอกบอกไข่แห้ง
บ่เพิ่นว่าไหน
เพิ่นกระซิบในหูหูหกเจ็ดเพิ่นว่า
บ่
ครับ
โอ้กระซิบ
หกเจ็ด
แต่ขนาด
เพิ่นมาบอก
กระซิบก็ยังดังอยู่เด้พี่น้อง
ครับ
ห้าเก้านี่
ห้าเก้านี่
หาเก่าบอกแห้งครับผม
หาเก้านี่ตะโกนเลยเนาะ
ตะโกนเลย
หันมา
หกเจ็ดนี่ค่อยๆ
สิ หันมาเอออ้าวนะเออโอเคให้เพิ่นเห็นหลายๆคน
ครับ ครับ
ห้าเก้า
อ่ะลงต่ำกว่านั้นแน่ลงต่ำกว่านั้นแน่เออ
เก้าตัวเดียวเลย
บอกตัวเดียวให้พี่น้องกลับมาเองสามตัว
อันเก้าเนี่ยให้กลับลงบ่
ว่าต้องกลับครับว่าต้องกลับ
เอาหัว
กลับเลย
ให้กลับเลย
ว่าต้องเอาหัวลงหัวหลังเลย
บ่หยังเลย
หาเก้าเลย
ห้าเก้าเลย
ตรงตรงๆเลย
อืม
เก้าคือเก้า
เก้าคือเก้าหาคือหาเพิ่นว่า
บ่
อืม
ครับ
บ่ให้กลับหัวกลับหางเลย
บ่ บ่ต้องกลับบ่ต้องหยัง
อ๋อ
แต่แต่ว่าสลับที่กันได้เนาะ
สลับกันได้ครับสลับได้
เก้าศูนย์หางที่ก็ได้เนาะ
ได้ครับผมได้ได้
ห้าศูนย์เก้าเป็นที่ก็ได้เนาะ
ครับผม
เอา
กลับไปกลับมาได้ครับ ผม
ไปหามกลับหัว
จะหามกลับหัว
โอ้
ห้ามกำหัวห้าม
เอา
เก้าคือเก้า
เก้าคือเก้าเอ้า
เก้าคือเก้าหกคือหกครับที่แรกเพิ่นบอกผมประจำแต่ว่าหกหนึ่งมึงก็ไปบอกหกหนึ่งเลย
ครับ
แล้วผมเห็นอยู่ในศาลศูนย์ห้าหกถึงในวันนั้น
เออก็เลยอยากกลับว่าเด้
ในตุ๊กตาไหม
ตามใหม่เนาะ
ตา
เลยถามว่ากำหัวได้บ่ติ
บ่ต้องกลับครับเพิ่นบอกบ่ให้กลับเลย
มันใจแห้ง
หาเก้านี่บ่ต้องกลับ
โอ้
บ่ต้องกลับหัว
อืม
ครับกลับกลับเอาเองเด้อ
อ่ะอยากกลับก็กลับเอาเองเด้อ
อย่ากลับกับเก้าเอง
แต่ลุงนิรนามก็ไม่กลับ
นั่นครับตุ๊กตาไหม
ท่านผู้ชมอยากกลับก็กลับเอาเอง
ตายายนั่น
ก็ไม่แน่
แต่ว่าลุงนิรนามบ่กลับนะครับ
ศูนย์ห้าหก
เดี๋ยว FC อาจจะเป็น 0 5 9 แล้วก็กันว่าย่าน
โอเคครับลุง
เนาะ0 5 6 ก็ได้
โอเคแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าลุงนิรนามบอกว่าไม่ต้องกลับ แต่ว่าให้สลับตำแหน่งอาจจะเป็น 905
เพิ่นไปยังไงไป
จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ
ไปคนเดียวบ่
ไปคนเดียวครับ
อ๋อ
ตาจันไปที่ไรไปหาผมคนเดียวเลย
อืม
แต่ไม่ไม่ไปหาเยอะหรอกครับ ไปแกไปหาถึงบ้านเลย ทุกครั้งทุกครั้งแกจะไปกระซิบข้างหูเบา
แต่ครั้งนี้
ลุงลุงนิรนามนี่เป็นอีหยังกับตาจันจ้ะ
ๆ เป็นร้านเขยครับ
เป็นหลานเคยคือกันอ๋อเป็นหลานเคยตาจันเนาะ
ครับ เป็นร้านเขย
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นพี่เป็นน้อง
คุณเทีย
จันนี่คนสร้างหมู่บ้านนี่แม่นบ่ครับ
ครับผม
เป็นคนสร้างหมู่บ้านเลย
ข้างหมู่บ้านเป็นเจ้าที่เจ้าทาง.